The 22nd of January 2023, 9 hours 55 minutes and 59
นี่มันติด ธรรมชาติเหรอเนี่ย
ของแม่
seconds.
อันนี้เดียวพันกว่าบาท
GPS speed,
ใช่
14.2 miles per hour.
เป็นกลมๆตรงนี้เป็น
ติดแค่ตรงนี้แหละพ่อ
Degrees,
8 ลูกร้อยโอ้ยมันถูกจังวะ
จะนำที่อะไร8
13.95552,
ลูกร้อยตะขาว
ขาว
รู้ไหมว่าอยากกินอะไร
100.40664. Altitude,
กล้วยบวชชีใส่มะพร้าวอ่อน
17.1 feet XC 35 plus V4W,
ทำได้
ให้แม่กิน
340, Tambon Lahan,
บัวลอยใส่มะพร้าวอ่อนเนาะเนาะ
Amphoe Bang Bua Thong,
ใส่มาเนื้อมะพร้าวแล้ว
Chong Wat Nonthaburi 11110,
เออถ้าใจเย็นหน่อยมาเจอ9 ลูกร้อย
Thailand.
เนาะ
วันที่ 22 เดือน 1 คศ
แต่ปอกไม่เป็น ปอกไม่เป็นเนี่ยประเด็นน่ะคือโง่
2023 เวลา 09 นาฬิกา 55 นาที 59 วินาที
อุ้ยน้องนายมันล็อกเลย
ความเร็ว GPS
วันนี้วันอาทิตย์ทำไมรถติด
14.2 ไมล์ต่อชั่วโมง
เนี่ยเห็นไหมมันล็อกอยู่เลย
เขาไปเที่ยวกันตีแอน
องศา 13.95552 คอมมา
มันมีที่ล็อกเนี่ยเห็นไหมน้องนายดีด้วย เดี๋ยวไปดูเวลามันใส่แล้วเนี่ยมันมีไอ้นี่ล็อกเลยเนี่ย
100.40664 ระดับความสูงกว่าน้ำทะเล 17.1 ฟุต
เห็นไหม
XC 35บวก
มันไม่เจ็บ
4W
แม่ให้ตุ้มหูไอ้มาร์กไปคู่หนึ่งห่วงกลมๆมันใส่แม่ให้มันไปตุ้มหูทองคู่หนึ่ง
340 ตำบลละหาร อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี 11110 ประเทศไทย
ห่วงกลมๆเหมือนตุ้มหูเด็กสมัยก่อนไอ้มาร์คเขาชอบใส่
แม่กำไรข้อเท้าหนูไปอยู่ไหน
ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ในนี่หรือเปล่าในหลัง
จำได้ว่ามันอยู่ในตะกร้าสีชมพูที่ใส่ข้อเท้าหนูตอน
ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะยายเก็บเราใส่ไว้ในกำปั่นอะไรเขาแล้วก็ทิ้งแม่งไว้กำปั่นงัดไม่ออกทิ้งแม่งตอนน้ำท่วมอ่ะ ไอแอมทิ้งหมดเลยในนั้นอ่ะ
หาแทบตายกำไรข้อเท้าหนูอะ
แล้วเนี่ยเอาตะกร้าไปให้ไอตินไอตินเขาเข็นไหม
เคน
เขาเข็นด้วยเหรอ
โอ้ยเขาชอบ อยู่ในนั้นด้วยแหละเห็นไปไหนก็ไป ใส่ของเล่นนะของเล่นยังอยู่ในห้องหนูอยู่เลยนะไม่ยอมเอากลับบ้าน
ทำไมอ่ะ
เครื่องบินแฮลิคอปเตอร์เขาน่ะอยู่ในห้องหนูแมสก็ไม่ยอมเอากลับบ้าน
โอ้เขามีแมสของเขาด้วยเหรอ
มี
ส้ม4 โล 100ตาขาว
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวไปเจอ5 โลร้อย
ยังจะเจอ
ไอ้มิวกินเนื้อไอ้กินหนูนาเป็นไหมลูก
นี่
หนูนาผัดเผ็ดแห้งๆอะนะ คลุกข้าวร้อนๆนะโหชีวิต ดีดี
แม่รู้ไหมว่าหนูนามันสุก
หนูนาไม่ใช่หนูบ้าน
เอ้ยโง่หนูนามันกินข้าวนี่นาเนอะลูกเนาะ
มันไม่กินไปแล้วแหละหนู
เพราะตัวมันเป็นเจ้าแม่หลิง
นี่
มันไม่กินบริวารของมัน
<laughs> พ่อรู้
พี่มึงก็นี่เนาะ
พ่อรู้ว่ามึงไม่กินหนู
บาปกรรมไม่กิน
หรือกินลูกกินเนี่ยพ่อซื้อให้
ไม่กิน พ่อกล้ากินลูกตัวเองเหรอ
ปลา
อืมนาย
ยังจะโชว์อีกนะเนี่ยเฮ้ยแม่กระเป๋าน้องฮู
แม่มีกระเป๋าน้องฮูใบหนึ่งพี่แอมให้มา สีแดง แล้วพ่อก็ซื้อกระเป๋าให้สีแดง
แม่รู้ไหมไอ้เนี่ยสั่งของเฟซดีมาก
มันไม่ได้โดนโกงหรอกมันได้มาไม่ตรงปกมันจังไรก็เลยไม่สั่ง
ข่าวอ่ะ
และเองดูนะของในเฟซเนี่ย
ใช่ พ่อเขาบอก
อย่าสั่งอย่าซื้อ แต่พ่อเสือกซื้อแล้วซื้อชิ้นเกือบหมื่นซื้อรถ <laughs> เพราะอะไรเพราะมัน ฟังกติกามันนะ
สร้อยฉัน
ส่งถึงบ้านสอนจนเป็นแล้วค่อยจ่ายตังค์ใครจะไม่เอาแบบนี้
เออใช่
อ่า
แล้วที่ทำงานคุยกันนะว่ารถเนี่ย1,000 กว่าบาทที่ฉันเคยเล่าให้ตัวเองฟังนะ
นั่นแหละปล่อยมัน
เงียบสนิท
รถค่ะ
ไม่พูดต่อแล้ว
ไม่ต้อง1,000 กว่าบาทให้5,000ด้วยแต่ว่าโอนนะล่วงหน้าค่ามัดจำมาก่อนราคา1,000เนอะมึงโดนแล้ว
ไม่อันนี้ให้ตังเขาแล้วเขาจะต่อมาให้
เออนั่นแหละ
ถ้าโอนค่ามัดจำก่อนไม่เอาละ
เอาสีอะไรได้เลย
เออ
ก็นี่เห็นเงียบสนิทสิพระพรหมแล้วไม่มีใครมาตอแยเรื่องรถอีกเลยไม่งั้นอุ้ยคุยกันคุยเฟื่องเราก็มานึกอีกทีเฮ้ยทำไมกูซื้อตั้งหมื่นกว่าบาทวะก็คอยฟังดูนะ
ปล่อยมัน
ถ้ามันถูกอีกว่าจะสั่งอีกว่านะ
หนูว่าเป็นคนที่ไม่สั่งของในเฟซ
จะสั่งใหม่ก็คิดอย่างเงี้ย
ห้ามของในเฟซห้าม
เลยนะ
ถ้ามีมัดจำนะโดนแน่
เป็นอันขาด
เออ
ไม่อันนี้เพื่อนเพื่อนเขาบอกเขามี
สั่งแต่ใน Shopee Lazada
แถวบ้านเขา รับต่อเครื่องละ1,000 กว่าบาทเอง
ถ้ามันมีกติกาอย่างพ่อนะเอาเลย
จักรยานไฟฟ้า
ถึงมือก่อนเอาจนให้สอนเราจนเป็นหรือว่าให้ถึงมือเราแล้วเข้าใจตังงั้นเอา เกือบหมื่นกูก็เอา ไอ้โอ้ยจะโละแล้วจะปิดโรงงานขายขาดทุนกูไม่สนใจอ่ะเออมึงทำขายขนาดนั้นมึงไม่ต้องมาลง
ขายธุรกิจ
ยูไอ้เฟซให้เสียเงินหรอกเพราะว่ามันต้องเสียตังค์นะ พวกเพจอ่ะ เสียตังค์ยิงแอดอ่ะ
อุ้ยพิกัดบางใหญ่โอ้โห
เสียตังค์โปรโมทไงพี่
ใช่มึงจะมาเสียตังค์อีกทำไมในเมื่อมึงขายขาดทุนแล้วมึงอยู่ใกล้ๆร้านมึงคนก็แย่งกันซื้อแล้ว